ช่วงฟังนิทานวันละนิดจิตแจ่มใสโดยน้าแจ่มแหล่มจัง กราบสวัสดีครับ มิตรรักนักฟังนิทานที่คิดถึงคิดถึงทุกๆท่านครับ กลับมาเจอกันอีกเช่นเคยตามวันเวลาดังกล่าว กลับกับผมศาสตราจารย์ด็อกเตอร์นายแพทย์พลเอกเขรันจิกจิกจิกมาหาแจ่มแหลมจัง มาสร้างสีสันเสียงหัวเราะให้สำหรับคอนิทานทั้งหลาย ไม่พูดพร่ำทำนิทานกันเลยดีกว่า เรื่องนี้ให้ชื่อเรื่องว่าจะเอายังไงอันนะ การละครั้งหนึ่งยังไม่นานเท่าไหร่ประมาณสัก 2-3 พันปีเห็นจะได้เขาบอกว่า สมัยก่อนจะไปไหนก็แล้วแต่ว่าอย่างนั้น ส่วนใหญ่ คนมักจะนิยม นั่งรถไฟ นั่งรถไฟไปไหนก็แล้วแต่นะครับ ก็มีสาวก็เรียกว่าสาววัยรุ่น ซึ่งเธอก็มีลูกอ่อนว่างั้นภาษาชาวบ้านชื่อว่าสาวปุ๊กกี้ เป็นแม่วัยสาว สาวรุ่นรุ่น แล้วก็อุ้มลูกน้อยขึ้นรถไฟถึงกระชังไม่ถึงกระชังประมาณนั้นแหละถึงชังถึงชัง พอนั่งรถขึ้นรถเรียบร้อยรถไฟก็ออกจากสถานีปรากฏว่าลูกน้อยของเธอหิวนมสมัยคนสมัยก่อนยังว่าแหละ <laughs> ไม่ค่อยมีนมขวดว่าอย่างนั้น ปรากฏว่าร้องโยเยโยเย ฝ่ายสาวปุกกี้ แม่เขาเรียกว่าแม่สาวรุ่นนั่นแหละ ก็เลยเปิดนม ให้ลูกดูด ปรากฏว่าเด็กก็ร้องโยเยโยเยทำท่าอะไรก็ไม่รู้ เหมือนจะแกล้งแม่ว่าอย่างนั้นฝ่ายคุณแม่โอ้ยลูกเอ้ย <coughs> ดูดสิลูกดูดสิลูกอันนะ ปรากฏว่าลูกก็ไม่ยอมดูด ฝ่ายแม่ปุ๊กกี้ก็เลยขู่ลูกน้อยบอก ลูกกินนมเร็วๆนะลูกอันนั้น ถ้าลูกไม่กินแม่จะให้ลุงที่อยู่ตรงข้าม กินนะลูกโอ้โหปรากฏว่าวันนั้น ก็มีตาโต้ง นั่งตรงข้ามพอดีตาโต้งก็มองซ้ายมองขวาเอ๊ะหมายถึงเรานี่หว่า ปรากฏว่าเอาละสักพักเอาอีกแล้ว ลูกกินนมเถอะลูกชักโมโหว่าอย่างนั้นเริ่มขู่เด็กน้อย <laughs> เอาละจะกินหรือไม่กินนะลูกโอ้โหพูดสองสามครั้ง ถ้าไม่กินแม่จะให้ลุงตรงข้ามกินนะลูกอันไม่เอาแล้วตาโต้งก็รู้สึกว่ามีความหวังว่าอย่างนั้น <laughs> ฝ่าย คุณแม่พูดอยู่สองสามครั้งรถไฟก็วิ่งไปเรื่อยๆเอาแล้วเวลาผ่านไป ตาโต้งน่าจะเอาจริงเริ่มโมโหจริงๆซะด้วยโอ้โห ลุกขึ้นตะโกนใส่หน้าคุณแม่ว่า ถามจริงๆเถอะแก เอายังไงแน่เนี่ยฮะจริงๆแล้วนะ ข้าเนี่ยต้องลงตั้งแต่สถานีที่ผ่านมาแล้วนะนี่ก็เลยไปสองสามสถานีแล้วจะเอายังไงโอ้โห โอ้ยสรุปแล้วมีความหวังว่าอย่างนั้นน่าจะเป็นหวังลมๆแรงๆโอ้ยป่านนี้ไม่โดดรถไฟไปแล้วเหรออันไหน อ่ะเวลาหมดเวลาซะแล้วกับผมศาสตราจารย์ดร.นายแพทย์เอกมาจากลาผู้คนแล้วรักทุกคนสวัสดี <laughs>